ผมได้ขออนุญาตตั้ง
ข่าวดังหลังไมค์ทันทุกข่าวทันทุกความจริงวันนี้พาไปติดตามสภาพอากาศร้อนจัดที่จังหวัดลำปาง โดยเฉพาะพื้นที่อำเภอเถิน อุณหภูมิพุ่งสูงถึง 41.5 องศาเซลเซียส ร้อนสุดในประเทศไทย จากข้อมูลของสถานีอุตุนิยมวิทยาลำปางระบุว่าสภาพอากาศในอำเภอเถินร้อนติดต่อกันมาเป็นวันที่ 3 แล้ว โดยเมื่อวันที่ 11 เมษายน วัดอุณหภูมิได้ 40.4 องศา วันที่ 12 เมษายน วัดได้ 40.3 องศา ส่วนในวันที่ 13 เมษายน ทำสถิติพุ่งสูงสุด 41.5 องศา ทั้งนี้สถานีอุตุนิยมวิทยาลำปางแจ้งเตือนตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาให้ประชาชนเฝ้าระวังพายุฤดูร้อนบริเวณภาคเหนือที่อาจจะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงมีลูกเห็บตกบางแห่งจากอิทธิพลความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนอีกระลอกหนึ่งจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ประกอบกับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนส่งผลให้ประเทศไทยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดลักษณะเช่นนี้จะทำให้เกิดพายุฤดูร้อนซึ่งภาคเหนือตอนบนจะได้รับผลกระทบตั้งแต่วันที่ 17 ไปจนถึง 18 เมษายนนี้